เมื่อใดก็ตามที่จิตออกมารับรู้เรื่องราวทางทวารทั้ง6นะคะ คือออกมารู้เรื่องราวทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ เมื่อนั้นจิตก็จะขึ้นสู่วิถี ซึ่งเราจะเรียกว่าวิถีจิต และเมื่อสิ้นสุดลงนะคะ เมื่อสิ้นสุดไปแต่ละวิถีก็จะมีภวังคจิตคอยรักษาภพเกิดขั้นอยู่ทุกครั้งแต่เราจะไม่รู้สึกตัวหรอกค่ะว่า เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเปลี่ยนแปลงมีการเกิดดับขึ้นรวดเร็วมาก แม้แต่แสงไฟจากหลอดไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ที่มีการกระพริบนะคะ คือการเกิดการดับ ตามความถี่ของไฟฟ้าแล้วก็กระแสสลับด้วยความเร็วเพียง 50 ครั้งต่อวินาทีเท่านั้น แต่เราก็ยังไม่สามารถสังเกตถึงการกระพริบของกระแสไฟได้เลยค่ะ ดังนั้นจิตซึ่งมีการเกิดดับอย่างรวดเร็วถึงประมาณ1ล้านล้านครั้งต่อวินาทีนั้น จึงไม่น่าสงสัยเลยค่ะว่าทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ อนุมานเอาว่าการจิตเกิดขึ้นโดยลัดนิ้วมือเดียวนั้นใช้เวลาประมาณ1วินาทีค่ะ ก็เปรียบเทียบตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นตัวเลขได้ง่ายขึ้น ต่อไปนะคะเรามาศึกษากันในเรื่องของบุญบาปเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ นักศึกษาดูภาพชาร์ตในหน้าที่7ประกอบนะคะ ว่าเมื่อทวารทั้ง6เกิดขึ้นแล้วนะคะ มีวิญญาณทั้ง6เกิดขึ้น แล้วก็มีทางใจนะคะ คือทางมโนนั้นเป็นที่รับรู้อารมณ์ต่างๆนั้นนะคะ เราจะได้ศึกษากันในเรื่องของบุญและบาปเกิดขึ้นได้อย่างไรต่อไป ตามธรรมชาติของจิตเมื่อมีอารมณ์มาปรากฏทางทวารใด จิตหรือวิญญาณก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะรับอารมณ์ทางทวารนั้นๆค่ะ เช่น เมื่อมีเสียงมาปรากฏทางหู โสตวิญญาณวิถีก็จะเกิดขึ้นเพื่อรับรู้เสียงนั้น โสตวิญญาณจะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วมาก นับจำนวนครั้งไม่ถ้วน จะเกิดขึ้นสลับกับทางมโนวิญญาณวิถี ทางมโนวิญญาณวิถีนั้นก็จะเกิดขึ้นทางใจค่ะ ทางมโนนั้นเกิดขึ้นเพื่อที่จะตีความหมายของเสียงที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นนะคะ เมื่อรู้ความหมายว่าเป็นเสียงอะไรนะคะ ก็จะเกิดความยินดีพอใจ เช่น รู้ความหมายถึงว่าเสียงนั้นเป็นเสียงชมเชย ก็จะมีความรู้สึกยินดีพอใจ แต่ถ้าหากว่าเสียงนั้นเป็นเสียงที่ไม่ดี เช่นเสียงด่า ก็คงจะเกิดโทสะนะคะ ถ้าเรามีสติยับยั้งไว้ไม่ทัน เสียงที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ เราก็มีสติยับยั้งทำให้เราไม่เกิดโทสะ ไม่เกิดความโกรธ แต่ถ้าเราขาดสตินะคะ การที่จะตอบโต้ทางกายก็เกิดขึ้น กายกรรมก็เกิดขึ้นแล้วนะคะ เช่นว่า ไปชกหน้าผู้ที่ เขากำลังด่าเราอยู่ หรือว่าเราก็ใช้วาจาตอบโต้กลับไปนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างกรรมใหม่แล้วนะคะ ก็คือทางกายกรรมบ้าง ทางวจีกรรมบ้าง การสร้างกรรมใหม่นี้ก็จะต้องได้รับผลก็คือวิบากต่อไปในอนาคตนะคะ ใจจะเป็นผู้ที่สั่งให้เกิดการกระทำทางกายแล้วก็ทางวาจาค่ะ ทางที่เป็นบุญก็คือกุศลกรรม และที่เป็นบาปก็คืออกุศลกรรม บางครั้งก็เพียงคิดไว้แต่ในใจ โดยที่ไม่ได้แสดงออกทางกายหรือทางวาจาเลยก็มี การแสดงออกทางกายและทางวาจาที่เป็นบุญ ก็เรียกว่ากายสุจริต หรือว่าทางวาจาก็เรียกว่าวจีสุจริต ส่วนการแสดงออกทางกายและทางวาจาที่เป็นบาป ก็เรียกว่ากายทุจริตและวจีทุจริตค่ะ